เสียงอสูรตอนที่58มูเตเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ว่าตอนนี้อากีและบุตรสาวของตนรวมถึงซีวาและนามู ได้นั่งหลังเจ้านกไปแล้ว ส่วนพ่อของเขา ก็ไปเช่นกัน ไปพร้อมกับท่านผู้เฒ่าจง ส่วนในตอนนี้เขาและคนอื่นๆ กำลังที่จะ ช่วยผู้บาดเจ็บ แต่ที่สำคัญ จามินเมียของเขาหายไป หายไปไหนกันนะ เขาหาจนทั่วก็ไม่เจอ จนกระทั่งเห็นจามินจุงมือแพฮาเดินเข้ามาหา เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ โอเตจับมือของเมียรักและดึงร่างเข้ามากอด ข้าไม่เป็นไร เลิกกอดข้าเสียทีข้าหายใจไม่ออก ท่านพ่อกอดข้าด้วยสิ ได้ โอเตย่อตัวลงและดึงร่างลูกน้อยเข้ามากอดกอดที่ จะลุกขึ้นพร้อมกับอุ้มลูกน้อยเอาไว้ แพฮาเจ้ามาช่วยแม่หรือ ดีมาก เจ้าเป็นลูกผู้ชายมีหน้าที่ต้องปกป้องแม่และผู้อ่อนแอ ข้าต้องมาช่วยอยู่แล้ว ข้าเห็นแม่อยู่ในวงล้อมศัตรู เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าใครเป็นมิตรใครศัตรู ก็พวกนั้นถืออาวุธทำลายแม่นี่เล่า ฉลาดมากลูกพ่อ และท่านเป็นอะไรหรือไม่ ข้าเกือบทำการสำเร็จแล้ว โมฟาลีหนีไปได้ ข้าเกรงว่าสักวันหนึ่ง จะย้อนกลับมาอีก ช่างเถิด โมฟาลีแค้นแรงยิ่งนัก เพราะรักในตัวท่านไงเล่า มันไม่ใช่ความรักหรอกจามิน เขาเกลียดพวกเราต่างหากเล่า จะทำให้พวกเรา จบชีวิตกันทุกคน กันนั้นหรือ แต่ไม่เป็นไรหรอก ศึกในการนี้เราชนะแล้ว กลับกันเถิด เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงหมู่บ้าน ตอนนี้กำลังรักษาพยาบาลผู้ที่บาดเจ็บ จามิน เดินเข้าไปในห้องก่อนที่จะออกมา ในมือถือกาน้ำชาเล็กๆ ก่อนที่จะเทมันลงไปน้ำดื่มในทุกๆกา และสั่งให้ทุกคนดื่มคนละจอก แล้วบอกว่ามันเป็นยาสมุนไพรสำหรับรักษาอาการบาดเจ็บ เพียงเท่านั้น นักรบในหมู่บ้านก็มีอาการดีขึ้น จามินหมดผง เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ให้บรรเทาอาการ แต่ไม่ให้ถึงกับแพ้หายไปในทันที มันจะเกิดความสงสัยและความใคร่รู้ของคนอื่น ความลับนี้ยังมีคงต่อไป มีเพียงแต่เพฮาและมูเตเท่านั้นที่รับรู้ในยามนี้ ผู้เฒ่าจงอุ้มร่างของตูปา เข้ามาในห้อง บ้านของเขาเอง จากนั้นก็รักษาบาดแผลให้กับตูปา มันเป็นแค่รอยฟกช้ำ แต่ มันค่อนข้างจะรุนแรงอยู่พอสมควร เมื่อตูปารู้สึกตัวขึ้นมาเห็นหน้าผู้เฒ่าจงเป็นคนแรก ตกใจนิดหน่อยเมื่อเห็นสภาพของตัวเอง แทบจะไม่มีเสื้อผ้าติดกายเลยแม้แต่น้อย และเห็นว่า มีสมุนไพรพอกอยู่ตามตัว เจ้าทำอะไรข้า เจ้าบาดเจ็บ บาดเจ็บข้างใน เจ้าต้องพอกยา แช่สมุนไพร เจ้าฟื้นก็ดีแล้ว ข้าจะอุ้มเจ้าไปแช่ในถังสมุนไพร กะไร เจ้าจะบ้าอย่างนั้นหรือ ให้ข้าไปแช่น้ำ แค่นี้ข้าก็เจ็บ ลุกจะไม่ไหวอยู่แล้ว ก็ข้าบอกแล้วว่าข้าจะอุ้มเจ้า แต่เฒ่าจงปล่อยข้าลงบัดเดี๋ยวนี้ ตูปาพยายามดิ้น แต่ ผู้เฒ่าจงหาได้ปล่อยไม่ ยิ่งดิ้นเจ้าก็ยิ่งเจ็บ ตามใจเจ้าละกัน ข้าไม่ได้เจ็บกับเจ้าเสียหน่อย นี่เจ้า เจ้ามาช่วยข้า หรือว่ามาทำร้ายข้ากันแน่เนี่ย เจ้าก็ตองดูเถิดว่าข้าทำร้ายเจ้าหรือว่ามาช่วย พูดเสียอย่างนี้ข้าเสียใจยิ่งนัก ผู้เฒ่าจง ทำหน้าเศร้าๆ ทำให้ตัวปา ถึงกับหน้าเจือนเล็กน้อย ไม่คิดว่าการที่เขาพูดอย่างนี้ พูดแรงๆใส่ผู้เฒ่าจงเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ไม่เห็นว่าเขาจะมีทีท่าอย่างนี้เลยสักครั้งหนึ่ง นี่ เจ้าโกรธข้าหรือ หลังจากที่ผู้เฒ่าจง วางร่างของตูปา ในอ่างสมุนไพรแล้วก็หันหลังให้ ข้าไม่เป็นอะไร ข้าอายุปานนี้แล้วจะมางอนเงินอะไร ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสียหน่อย แล้วเหตุใดจึงไม่หันมาหาข้าเล่า เจ้าคิดว่าเจ้าหน้ามองแล้วถึงไง อ้าว ก็ท่านจะรักษาข้าไม่ใช่หรือ ถ้าข้าไม่น่ามอง เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าท่านไม่มองข้า ท่านจะรู้หรือว่าอาการข้าดีขึ้นเพียงไรแล้ว ก็ได้ เมื่อผู้เฒ่าจงหันมามองตูป่าเท่านั้น เอาเป็นว่า สมุนไพรในน้ำ ที่มันเป็นสีแดงและเลือขับผิวขาวๆของตูป่าจนชวนมองยิ่งนัก ผู้เฒ่าจงถึงกับต้องกลืนน้ำลายลงคอ คือว่าข้าว่าเจ้าแช่ไปคนเดียวดีกว่านะ ข้าไปรอด้านนอกจะดีกว่า มาถึงเวลาแล้วข้าจะมาพาเจ้าไปกันแล้วกัน ผู้เฒ่าจง เดินออกไปท่าทางลุกลี้ลุกลนทำให้ตูปารู้สึกงงๆ แต่ตอนยามนี้เขารู้สึกดีขึ้นเมื่อแช่สมุนไพรและได้พอกยาตัวนั้น ยาที่ตูปาทำให้ ทางด้านศิวารู้สึกตัวขึ้นมาก็เห็นลูกน้อย นอนอยู่ข้างๆ ใช้มือสัมผัสปัดปลายผมของลูกน้อย โถลูก เจ้ามาช่วยแม่ด้วย ขอบใจนะลูก เจ้าฟื้นแล้วเหรอ อากีท่านเป็นอย่างไรบ้าง ไม่เป็นไรแล้ว เมื่อกี้จินลีนำยามาให้กับข้า จินลีหรือ อย่าบอกนะ ใช่ จินลีรักษาแผลให้เจ้า เหตุใดจินลีจึงเรียนรู้ได้ไวยิ่งนัก ข้าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆข้าไว้ใจจินลีให้รักษาเจ้า หากไม่ทำเช่นนี้ ข้าก็ไม่รู้ว่า อาการเจ้าจะแย่ถึงเพียงใด แล้วผู้อื่นเล่า ผู้อื่นอยู่ที่หมู่บ้าน แต่เจ้าอาการหนักนัก จินลีเลยพาเจ้ามาที่นี่ คงจะมีสมุนไพรที่ท่านผู้เฒ่าจงทำไว้หลายๆตัว จินลีจึงนำมารักษาเจ้า แล้วนามูลูกของเราเก่งเหมือนจินลีหรือไม่ ข้าว่าเรื่องนี้เจ้าต้องถามท่านผู้เฒ่าจงนะ แต่ถ้าให้ข้าบอก ข้าว่านามูน่าจะเก่งวิสัยเวทมากกว่าวิชาแพทย์เช่นนี้ ข้าก็ว่าเช่นนั้นแหละ จามิน คงถ่ายทอดวิชา รักษาแผลกายนี้ให้กับจินลีอย่างแน่นอน ข้าจะขอร้องให้จามินสอนนาบูบ้าง ตามใจเจ้าเถิด แต่ถ้าหากจามินไม่สอน เจ้าก็อย่าโกรธเคืองจามินเลยนะ ขอรับท่านพี่ ข้าจะทำอย่างที่ท่านว่า นาโมได้ยินทุกคำที่ซีวาพูด รู้ดีว่าซีวาหวังดีกับตนมากแค่ไหน แต่ที่น่าแปลกใจ ตำราแพทย์ที่ผู้เฒ่าจงสอนนั้นไม่มีตำราไหนที่รักษาแผลหายได้ในทันทีเลยแม้แต่น้อย นาโมเองก็เริ่มแปลกใจเช่นกัน ในยามนี้เขายังไม่กล้าถามจินลีผู้เป็นพี่สาว พอตกดึกนาโมก็เดินออกมายันด้านนอก เดินไปหาจินลี แต่พบว่าจินลีเข้านอนแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าใช้พลังเวทและเหนื่อยล้าเกินไป อีกอย่างหนึ่งจินลีก็เป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น เด็กน้อยใช้ไม้เท้ายันออกมาข้างนอก ไม่รู้อะไรดลใจทำให้เดินออกมาในครั้งนี้ในยามดึก เห็นชายหนุ่มที่ยืนอยู่หันหลังให้กับเขา มองปั๊บเลยก็รู้ว่าเป็นแบคคู ใช่ เขายังอยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ เพราะผู้เฒ่าจงยังไม่ได้เดินทางมาอย่างที่เรือน นี่เจ้ายังไม่ไปอีกหรือ แม่ครูหันมา ย่อตัวลงให้เท่ากับเด็กน้อย พร้อมกับยิ้มอย่างอบอุ่น และจับมือของเด็กน้อยอีกด้วย แต่หนูน้อยดึงมือออก ผู้เฒ่าจงยังไม่มาเลย ข้าจะไปได้เช่นไร ข้ารับปากเจ้าแล้ว ถ้าเช่นนั้น เจ้าเข้าไปเข้าด้านในเถิด ห้องนั้นเจ้าเข้าไปได้ จากนั้นหรือ แต่ข้าหิว หิวมากเลย มีอะไรให้ข้ากินหรือไม่ เจ้าเป็นผีบ้า เหตุใดจึงหิว เจ้าจับตัวข้าสิ กายข้าเป็นมนุษย์ เหตุใดข้าถึงไม่หิวเล่า เป็นไปไม่ได้หรอก ข้าก็สัมผัสเจ้าได้ ตั้งแต่ขาแรกแล้วนี่ แต่คราวนี้ไม่เหมือนกัน เจ้าลองจับดู ผิวกาข้าอุ่นยิ่งนัก แบคูใช้โอกาสนั้นจับมือของหนูน้อย มาสัมผัสที่ใบหน้าของเขา หนูน้อยพยายามยื้อออก แต่แบคูก็ยื้อเอาไว้เช่นกัน ปล่อยข้าได้แล้ว ข้ารู้แล้วว่าเจ้าเป็นมนุษย์ เอาละ ถ้าหิว ก็ไปกินอะไรที่อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมีอาหาร ข้าไปดีกว่า เดี๋ยวสิ นี่เจ้าพูดอย่างนี้เป็นห่วงข้าใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้ห่วงหรอก เพียงแต่ว่าเจ้ามายืนเยี่ยงนี้ อาจจะสร้างความรำคาญให้กับพี่ของข้าก็ได้ หากพี่จินหลีตื่นขึ้นมาในยามดึก แล้วมาเห็นเจ้ายืนอย่างนี้ เจ้าก็น่าจะรู้ว่า ถ้าพี่จินหลีตกใจ เจ้าอาจจะโดนลูกหลงก็ได้นะ สรุปแล้วเจ้ากลัวข้าโดนลูกหลง หรือว่ากลัวพี่เจ้าตกใจกันแน่ เลิกถามได้แล้ว ข้าไม่อยากตอบ เจ้าจะยืนอยู่อย่างนี้ หรือจะไปหาอะไรกินก็เรื่องของเจ้าละกัน ข้าพูดแค่นี้แหละ ข้าง่วง ข้าจะไปนอน เจ้านอนห้องไหนหรือ เห็นเจ้าบางครั้งก็นอนคนเดียว บางครั้งก็นอนกับพ่อกับแม่ เหตุใดเจ้ายังนอนกับพ่อกับแม่อยู่ เจ้าโตแล้วนะ โตอะไรกัน ข้าเพิ่งจะเกิดได้ไม่นาน ไม่นานกระไรเล่า เจ้ารู้ถึงเพียงนี้ และยังเดาใจข้าถูกอีกด้วย ว่าข้าไปเดาใจเจ้าตอนไหน ข้าไม่ได้เดาใจเจ้าเสียหน่อย เจ้าผีบ้า ด้วยความรีบที่นาโมจะเดินหนีแบคูนั้น ทำให้ไม้เท้าของตนกะตำแหน่งผิดพลาด จนทำให้ร่างนั้นเซไปเซมา เกือบจะล้ม แบคูโผล่เข้าอุ้มไว้ในอ้อมแขน อุ้มพาลูกน้อยมายังห้องนั้น เขาจำได้ว่าเป็นห้องของนามู เพราะเขามาแอบดูนามูในยามดึกบ่อย นี่เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าห้องนี้เป็นห้องของข้า ก็ข้าเคยมาตั้งหลายครา เห็นเจ้านอนหลับทำปากมุบมับมุบมับ เจ้าหิวกันนั้นหรือในยามค่ำคืน นี่เจ้าอย่ามาพูดอย่างนี้นะ ข้าทำอย่างนั้นจะที่ไหนเล่า ทำจริงๆ และเจ้าก็ยังผายลมในยามค่ำคืนอีกด้วย กินอะไรเข้าไป กลิ่นช่าง แบคูทำจมูกโยน ทำราวกับว่ากลิ่นนั้นมันเหม็นจะเต็มบดา นี่เจ้า นามูอายเสียจนไม่กล้า พูดอะไรอีกได้แต่ก้มหน้าลงไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แม่ครูปลดทุกเรื่องที่เขาพูดมา อยากจะให้หนูน้อยคลายความเศร้าลงได้บ้าง แต่พอเห็นว่านามู เริ่มรู้สึกอายจริงๆเขาจึงสารภาพความจริงว่าเขาปลด นามูมีสีหน้าที่ดีขึ้นและไล่แบคูออกมาอย่างข้างนอก พอในรุ่งเช้าจินเลก็พาเซวาและอากีรวมถึงนาโมกลับเข้ามาในหมู่บ้าน แต่ข่าวดีย่อมมาพร้อมกับข่าวร้ายถึงแม้ว่าโมฟาลีจะพ่ายแพ้กับในการศึกครั้งนี้ แต่เนียโมบูดารวมถึงมิย่า ถูกโจมตีอย่างหนักทางท้ายหมู่บ้านเช่นกันแล้วที่น่าเสียใจไปกว่านั้นมิย่า กลับถูกจบชีวิตลง จากนักรบที่ฝีมือดีของโมฟาลีที่ส่งมาโมฟาลีแค้นมิย่ามาก และต้องการให้มิย่าจบชีวิตลงไม่ต่างกับจามินเพราะแค้นมาก สร้างความเสียใจให้ทุกคน มากที่สุดก็ไม่พ้น บูดาผู้เป็นสามีส่วนจามินเองก็ร้องไห้อย่างหนักในยามนี้โมเตปลอบใจเมียรัก และกำลังเริ่มพิธีจัดงานศพให้กับมิย่าอย่างสมเกียรติที่สุดในฐานะสะใภ้ ของหัวหน้าเผ่า รวมถึงเป็นที่รักของทุกคนในเผ่าด้วยมิย่าเป็นคนต่างถิ่นเธอทำร้ายเฉพาะคนที่ปองร้ายเธอเท่านั้น แต่ใครที่ดี กับเธอเธอก็ดีตอบเช่นกัน